Gonna take it slow, and we gon' make it out this hole. And ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I grow, yeah, I'm the fucking show.
เอาละ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับมังงะที่ชื่อว่า Peak Doctor ว้าวเสียงผมมันอาจจะดูก้องๆ แล้วก็มีลมแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับ พอดีว่าอากาศ
ร้อนอย่างนี้
ส่วนของวันนี้ก็ Peak Doctor น่าจะเป็นตอนจบแล้วครับ เพราะว่าตอนที่สามนั้น เขาไม่ได้ลงมาปีหนึ่งแล้ว ซึ่งเพจเขาก็น่าจะบินไปแล้วด้วย ผมหาเพจไม่เจอนะฮะ ไอ Peak Doctor คลิปแรกเนี่ยผมตั้งใจหามากคือมันหาไม่เจอ เอาคร่าวๆก็คือ เพจเขาบิน ไม่เพื่อเป็นการเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลง ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ตอนที่สองกูอ่านไม่ออก ฉันคิดว่านายจะพูดอะไรซะอีกไร้สาระสิ้นดี นายมาที่นี่เพื่อบอกให้พวกเราเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยนะ ชิไอฉันเคยบอกว่าความชั่วร้ายเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ปัจจัยทั้งหมดที่เกิดโรคในการแพทย์แผนจีน นั่นคือความชั่วร้ายและยาจีนสามารถรักษาได้ ยาจีนงั้นเหรอมันสามารถรักษาโรคให้หายขาดได้ แพทย์ตะวันตกคงไม่แพร่ไปหลายทั่วโลกหรอกมั้ง แล้วคุณสามารถรักษาคุณนายโจด้วยแพทย์ตะวันตกของคุณได้ไหมล่ะ นาย อย่าไม่รู้ ถึงคุณโกรธไปก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ ถ้านายสามารถรักษาคุณโจด้วยแพทย์แผนจีนของนายฉันจะหันมาเรียนรู้แพทย์แผนจีนกับนายเลย นะ ที่จริงผมชอบผู้หญิงนะ แต่ว่ากูไม่อยากเล่ารู้สิล่ะ มีอะไรฮะ นายพูดว่าอะไรดาโอ้ได้แล้วไอ้สักเอ้ย คนไข้กำลังจะตายส่วนพวกมึงก็มาเถียงกันเนี่ย เมื่อถึงจุดนี้แล้วแพทย์แผนจีนกับแพทย์ตะวันตกต้องแข่งขันกัน จะเถียงกันบ้างไอ้สัตว์คนไข้กำลังตาย คุณรู้คุณสามารถรักษาได้จริงๆใช่ไหม ง่ายๆเองก็เหมือนกับการชัก ชักอะไรนะ เปล่าไม่มีอะไรครับ เราเหลือเวลาอีกไม่มากเราต้องทำการรีบรักษาด่วน ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าคุณนายโจตอนนี้ไม่ธรรมดาถ้าเกิดอะไรขึ้นต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ พวกคุณไว้ใจผมได้เลยโรคแบบเนี้ยผมหลับตายังรักษาได้เลยไม่อยากจะโม้หรอกไอหยิบของแป๊บฟุบฟิบฟุบฟิบแทนแทนนี่ก็ถุงยาบ้าล่ะ นี่มันใครลักลอบยาบ้าเข้ามาในโรงพยาบาลกูวะบ้ากันนะนี่มันเข็มสนิมเคอะเข็มสนิมเคอะ ในสมัยโบราณมีแค่แพทย์ที่มีความสามารถสูงเท่านั้นที่จะสามารถใช้ทักษะนี้ได้ เข็มเงินว่ายากแล้ว เข็มสนิมเขอะยิ่งยากกว่าไอสัตว์ การรักษาคุณโจด้วยเข็มที่มีสนิมเขอะกันเลย เชื้อโรคชิบหายเลยไอสัตว์แล้วแม่งก็เอาเหล้ามาล้างอีก เบิกเนตร มองหาพ่อง เดี๋ยวก็ดิเข็มโชว์เลย อ่าหมุนหมุนอบิดเล่น คุณโจเป็นถึงพลังประชารัฐของไทย เข็มนั้นสามารถรักษาได้จริงๆใช่ไหม เสียงอะไรน่ะ ดูนั่น ปากนะนานี่คุณโจตายหาแล้ว
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
อยู่ในช่วงคุยหลังไมค์กับ My Bank Wow ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าในเพจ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 อะไรวะ ไม่ใช่เว็บครับ เพราะว่าในเว็บมันมีแค่สองตอนเองนะครับ ส่วนใครที่อยากดูต่อใจสลายแน่นอนครับ ถ้าได้ดูตอนท้ายคลิปแบบเนี้ย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับ
I'm working, I wanna be great, yeah. Working, I wanna be paid, yeah. Every decision I made, yeah. I ain't ever been afraid, nah. I'm always trying new things, yeah. That's how you grow and succeed, yeah. Man, you just gotta believe, yeah. So listen up while I proceed, yeah. Want a couple hundred grand, like, yeah. Got a couple hundred plans, like, yeah. Man, I do it for the fans, like, yeah. I don't do it for the grand.